กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจครับผมครับนี่นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมที่ร้านสนุกคานะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับผมนะครับเป็น Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Di Turbo นะครับผมรับลูกค้าตัวนี้นะครับโฉมปี สองพันสี่ นะครับผมหรือว่าตัวข้าวหลามตัดนั่นเองนะครับผมสี่ประตูสีบรอนซ์เทานะครับผมนะสวยมากๆลูกค้าคันนี้นะครับผม นะครับราคานะครับผม สองแสน บาทถ้วนๆนะครับผมลูกค้าเอาไปใช้งานเอาไปขับได้เลยนะครับผมสภาพรถสวยใหม่มากๆนะครับผมนะครับสภาพดีเลยนะครับปี สองพันสี่ แต่ว่ารักษาสภาพไว้ได้ขนาดนี้นะครับถือว่านะครับผมนะถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมนะลูกค้าคนเก่านะครับผม นะครับตัวรถสวยเดิมใหม่ครับผมนะครับสภาพเกรด A นะครับผม นะครับราคา สองแสน เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ดูอยู่นะครับผมลูกค้าหารถที่อื่นไม่ถูกใจนะครับไม่สวยนะครับผมแวะมาดูรถที่สนุกคาก่อนได้เลยนะครับผมนะแวะมาดูคันนี้ก่อนได้นะครับผมลูกค้าราคา สองแสน เท่านั้นเองนะครับผมไปเดี๋ยวชายพีพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับ นี่เริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าก่อนเลยครับผม นะครับใหม่กริปนะครับผมลูกค้า นะครับสภาพสวยเลยนะครับไฟหน้านะครับผม ดูครับโคมไฟนะครับใหม่ๆใสๆนะครับผมหน้ากระจังนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมลูกค้า นะครับหน้ากระจังสภาพดีครับผมนะครับนี่นะครับโลโก้อีซูครับผมโครเมียมเงาเงาสวยๆนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมนะลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับผมเราจัดการดูแลมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับเลนไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม ดูครับผมนะครับความใหม่ของตัวโคมไฟนะครับผม นะครับคุ้มๆเลยนะครับผมลูกค้านะครับได้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับผมนี่ดูครับไฟตัดหมอกครับผม ใหม่เหมือนกันครับผมนะครับสภาพเปลี่ยนใหม่มาแล้วให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ นะครับสวยๆเลยนะครับผมลูกค้า นะครับดูด้านหน้าของตัวรถนะครับผมช่วงลมกันชนหน้าดูนะครับ สภาพสีนะครับผมสวยนะครับผม นะครับลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับผมสภาพนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม นะครับไฟใหม่หมดครับผมนะครับ ทั้งไฟหน้าทั้งไฟตัดหมอกเลยนะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับผมกาบกันชนหน้านะครับยางขอบนะครับผม สภาพดีๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูครับผมรอยต่อของตัวกันชนกาบบังโคลนหน้าขวาดูครับผม นะครับแนบชิดสนิทหมดร่องรอยไม่มีครับผม นะครับบังโคลนหน้าครับผมนะครับดูครับ ร่องเรื่องต่างๆสันนะครับผมสวยคมอ่าสวยสวยคมหมดนะครับขออภัยครับผม นะครับดูสีที่ฝากระโปรงหน้าครับผมนี่ครับเส้นนะครับคมๆสวยๆเลยนะครับผม นะครับไม่ผุนะครับผมลูกค้าตัวนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูล้อแม็กครับผม นะครับ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับผมลูกค้าอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมลูกค้ารถปี สองพันสี่ นะครับผมนะครับ นี่ดูครับผมนะครับแต่ว่าไม่มีรอยแบบว่ารอยดุ้งนะครับผมลูกค้าไม่มีรอยแตกนะครับผมอาจจะมีรอยขูดคูดมาเท่านั้นเองนะครับผมนั่นนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะครับคันนี้ซีรีส์ยางนะครับผมสักครู่นะครับ นะครับ ซีรีส์ยางสองสี่ห้าครับผมนะครับทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะครับผมคันนี้ได้ยางปี สองพันสิบแปด ครับผมยางปี สิบแปดนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพยางหน่อยครับผม นะครับ ใช้ได้อยู่ครับผมลูกค้านะครับดอกยางหนาๆเลยนะครับผม นี่ดูครับ สวยครับผมโครงสร้างตัวรถดูครับผมกระโหลกซุ้มล้อนะครับผม ตัวนี้เดิมหมดนะครับผมนี่นะครับ นี่ลูกค้ามาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับผมรับประกันว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับผมสภาพนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็สภาพสวยอยู่ครับผมลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ ยางเงินคงเงินโคนอยู่ครบหมดครับผมนี่ให้ดูช่วงล่างนะครับผมลูกค้า พร้อมใช้งานเลยนะครับผมลูกค้าไม่ผุนะครับผม นะครับไม่ชำรุดเสียหายด้วยนะครับผมนะ นะครับล้อแม็กขนาดสิบหกนิ้วนะครับผมยางปีหนึ่งแปดนะครับผม นะครับบันไดข้างตัวรถนะครับผมของแท้ติดรถเหมือนกันนะครับ นี่รับประกันเลยว่าของแท้แน่นอนลูกค้าไม่ดุ้งนะครับผมนะลูกค้าไม่บุบนะครับสภาพสวยนะครับผม นี่ดูสีด้านข้างตัวรถหน่อยครับผม นี่ครับ ดูครับผมนะครับสวยมากนะครับผม สภาพดีเลยนะครับผมนะรุ่นคุณปู่ครับผมลูกค้าแต่สภาพสวยมากแต่งสวยด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับกระจกมองข้างนะครับผมฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่ครับฐานกระจกนะครับผมนะเป็นเนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมนะครับสีสวยด้วยนะครับยางคงยางขอบกระจกดูครับผม นะครับไม่เปื่อยไม่ขาดนะครับผมนะ นี่ดูครับคิ้วรีดน้ำขอบกระจกดูได้เลยครับผม นะครับสภาพดีครับผมนะครับโครเมียมไฮเลนเดอร์ดูครับผมเงาเงาใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูสีตัวประตูครับ นะครับสีสวยมากครับผมนะครับกระจงกระจกสวยหมดครับผมนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในครับผม มาดูภายในกันหน่อยครับผมนะครับภายในนะครับผมดูครับผม สภาพนี้เลยนะครับผมนะ สวยนะครับผมใหม่สะอาดนะครับเบาะผ้านะครับผม นะครับผ้าเป็นเหมือนพรมนะครับผมลูกค้าเนี่ยครับตัวตัวตัวเบาะผ้าเนี่ยครับเป็นคล้ายๆพรมเลยนะครับผมนะลูกค้า แท้ติดรถเลยนะครับผมนะตัวนี้ นะครับสภาพดีครับผมไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับ ดูครับผมเบาะผู้โดยสาร นะครับสภาพดีเลยนะครับสวยๆนะครับผมพร้อมใช้งานมากๆนะครับ D-Max คันนี้นะครับผมเครื่อง สามพัน นะครับปี สองพันสี่ ครับผม นะครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันครับ ขออภัยครับผมนะ มาครับดูเลขไมล์กันครับผม คันนี้เลขไมล์นะครับผม สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลนะครับผมลูกค้า ไมล์สามแสนสี่นะครับผมนะครับ ดูครับผมหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ดูพวงมาลัยครับ ใหม่กริปเลยนะครับผมนะพวงมาลัยสวยมากนะครับผมลูกค้าไม่ช้ำเลยนะครับผมนะ หนังหุ้มไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับผม สภาพดีครับนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องเสียงยังเป็นเทปอยู่เลยนะครับผม นะครับ <laughs> นี่ใช้งานได้นะครับผมนะวิทยุ เอฟ เอ็ม ครับผมนะครับตรงนี้ใส่เทปนะครับผมลูกค้าหาซื้อเทปมาใส่ได้เลยนะครับผมนี่นะครับขับรถฟังเพลงนะครับผม นะครับไม่รู้มีที่กอหรือเปล่านะครับผม นะครับผมนี่ช่องใส่โทรใส่โทรศัพท์ได้นะครับผมลูกค้าตัวนี้ช่องว่างๆนะครับแอร์ครับผมนะครับแอร์ลมแรงครับผมนะครับเย็นฉ่ำเลยนะครับตัวนี้ นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม แอร์เย็นครับผมนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟให้นะครับผมตรงนี้นะครับหัวเกียร์ครับผมนะครับตามสภาพเลยนะครับผมนี่ นะครับแต่ว่าใช้งานได้ครับผมนะครับหนังหุ้มเกียร์ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะครับหัวเกียร์ก็อาจจะมีรอยถลอกบ้างนะครับผมนะผ่านการใช้งานมานะครับผมลูกค้าปีสองพันสี่นะครับผมนี่แต่ให้ดูสภาพองค์ประกอบโดยรวมครับผมนะครับเบรกมงเบรกมือนะครับใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผม นี่ดูครับ นะครับสภาพสวยนะครับผมนะไม่สกปรกด้วยนะครับดูแผงประตูนะครับผม นะครับ นี่ดูคอนโซลหน้าหน่อยครับ ไม่ช้ำนะลูกค้าสองแสนเท่านั้นเองนะครับผม นี่ดูได้เลยครับผมลูกค้าใครที่หารถรุ่นนี้แนวนี้อยู่นะครับผม นี่ดูครับช่ององค์ช่องแอร์สวยหมดนะครับผม นะครับคอนโซลหน้านะครับผมนะดูครับไม่มีรอยแตกรอยครูดเลยนะครับผมสภาพดีมากนะครับผมภายในห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ครับใบสคบครับผม นะครับ D-max สามจุดศูนย์ Di Turbo นะครับผมตัวนี้นะครับราคา สองแสน ปี สองพันสี่ ครับผมลูกค้า นะครับสภาพสวยมากครับผมนะครับเจ้าของคนเดียวด้วยนะครับผมนะนี่พอมาอยู่ที่บริษัทเราก็จะเป็นเจ้าของคนที่สองนะครับผมลูกค้านะครับรถมือเดียวเลยนะครับคันนี้นะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับ D-Max คันนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูฝ้าเพดานหน่อยครับผมลูกค้า นะครับฝ้าเพดานครับผมดูครับผมไม่ช้ำเลยนะนะครับคราบสกปรกรอยนิ้วมือคราบเชื้อลงเชื้อราไม่มีขึ้นเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีรอยเจิมตรงนี้หน่อยนึงนะครับผมลูกค้า นะครับนิดเดียวครับผมนะครับแต่สภาพโดยรวมดูครับผมนะครับสภาพดีหมดเลยนะครับผมพร้อมใช้งานมากๆนะครับ นี่ระบบไฟนะครับผมนะติดครบหมดนะครับ ดูครับผมที่บังแดดฝั่งโน้นนะครับผมน่าจะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับผม สวยมากนะครับคันนี้ นะครับมาดูนะครับผมในส่วนตัวโครงสร้างตัวรถหน่อยครับผม นะครับดูครับผมสีเสากลางด้านในนะครับผมนะลูกค้า นะครับหัวน็อตนี่ดูนะครับผม น็อตไม่แกะนะครับนี่ดูครับผมไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับผมนะเดิมๆนะครับ ดูครับผม ทั้งด้านนอกด้านในนะครับผมลูกค้าบนล่างเลยนะครับผมเดิมๆร้อยคูณร้อยแน่นอนนะครับผมลูกค้าสภาพนี้นะครับ นะครับลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถดีมากๆผมบอกเลยครับว่าดีมากๆจริงๆนะครับผม ดูครับแผงประตูประตูสภาพสวยเดิมหมดนะครับผมนะลูกค้า นะครับไม่สกปรกด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะ นี่ครับเป็นเหมือนพรมนะครับผมลูกค้า แต่ผมก็เรียกชื่อมันไม่ถูกนะครับผมนะลูกค้าสภาพดีครับผม นะครับ ระบบไฟติดครบหมดครับผมนะ นะครับดูสีประตูหน้าประตูหลังสีเสมอกันหมดนะครับผมนะครับเป็นดงบันไดแผงกระบะดูครับผมสภาพนะครับ นะครับให้ดูยางขอบกระจกหลังด้านหลังหน่อยครับผม เนี่ยดูครับคิ้วรีดน้ำนะครับผม ยางขอบสวยใหม่ครับผมนะครับสภาพดีครับ ไม่ช้ำไม่มีรอยขาดนะครับสียังไม่ซีดเลยครับผมดูเอานะครับผม นี่มาดูสภาพภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังครับผม นี่ดูครับผมเบาะสวยมากนะครับเบาะสะอาดมากๆครับผม นะครับนั่งนุ่มๆนุ่มๆสบายๆเลยครับผมนะผมบอกเลยเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ดูครับผมนะให้ดูกันชัดๆใกล้ๆครับผม นะครับ สวยมากครับผมนะครับ ราคา สองแสน เท่านั้นเองนะครับ สภาพนี้ดูครับผมพรมเพิ่มเรามีให้ครบหมดนะครับผมไม่สกปรกนะครับผมนะภายในของผู้โดยสารสะอาดนะครับผม นะครับบรรยากาศดีมากครับผมนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ อาจจะมีร่องรอยอย่างอื่นครับผมนะตามอายุการใช้งานนะครับผมลูกค้า นะครับรถปีนี้แต่ว่าสภาพนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมนี่ดูครับผมนะพื้นพรมต่างๆสวยหมดนะครับเสาหลังเก๋งดูครับผม นะครับรถไม่มีประวัติชนไม่มีประวัติเสียแน่นอนนะครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผมนะรถที่สนุกคานะครับผม นี่ครับ นะครับผมลูกค้ามาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับรับประกันว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับผมพาผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถด้วยก็ได้นะครับผมลูกค้านะครับถ้ากลัวดูรถไม่ออกดูรถไม่เป็นนะครับผม นี่ครับกาบบงคงบางโคนนะครับผมนะแผงกระบะก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับผมลูกค้า นี่ครับ นิดเดียวครับผมนะครับแต่เราไม่เก็บสีไม่ทำสีแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับคงสภาพไว้นะครับผมลูกค้า นี่ครับ นะครับผมถ้าไปเก็บสีจะเสียเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะ ดูครับผมนะครับ คัดซีตัวรถนะครับผมเดิมหมดเลยนะครับผมด้านตัวนี้ นี่ครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีแน่นอนนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับผมซุ้มล้อนะครับจะเป็นพลาสติกครอบทั้งหมดเลยนะครับผมลูกค้า นี่ครับ สวยมากครับผมนะครับสภาพดีสุดๆเลยนะครับวันนี้ นะครับล้อแม็กครับผมนะครับก็จะมีร่องรอยนะครับผมนะตามยุคการใช้งานตรงนี้นะครับผม นะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับลูกค้าได้ไปนะครับนะก็ไปเก็บสีนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับลูกค้าวงหนึ่งประมาณพันกว่าบาทครับผมนะเก็บสีล้อแม็กนะครับสีเดิมแบบนี้ไม่แพงครับผมนะ นิดๆหน่อยๆครับผมลูกค้านะครับผมได้รถสวยนะครับรถดีไปใช้งานนะครับผม นะครับสติกเกอร์ D-Max นะครับผมนะแคปสี่อยู่ครบหมดนะครับเลนไฟท้ายหลังขวาดูครับผมสภาพนะครับไม่มีรอยแตกรายงานเลยนะครับผมลูกค้าไฟสวยใหม่ครับผม นะครับฝาทงฝาท้ายสวยหมดนะครับสภาพดีครับผม นี่ดูครับ อักษรโครเมียมครับผมดูครับผมใหม่ๆเลยนะครับผมนะตัวนี้น่าจะเพิ่งติดใหม่หรือเปล่าครับผม นะครับมันใหม่เป็นพิเศษนะครับผมนะ สามจุดศูนย์ Di Turbo นะครับผมกันชนหลังโครเมียมอ่ะขออภัยครับผม <laughs> ติดปากครับผมนะครับกันชนหลังของแท้ครับผมนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ตัวนี้นะครับเนี่ยครับช่างน่าจะยิงซิลิโคนไว้ครับผมนะลูกค้านะครับเลยเอาตัวนี้นะครับติดไว้ก่อนนะครับผม นะครับบางจุดเราก็ต้องนะครับผมนะบำรุงรักษานะครับผมลูกค้านะครับต้องเก็บงานนะครับผมนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับผม นะครับจะว่าขายตามสภาพเลยมันก็จะดูแบบว่าช้ำไปเละไปนะครับผมลูกค้าครับบางจุดก็ต้องเก็บงานครับผมนะครับเพื่ออยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับผมนะครับตรงนี้มันเข้าใจได้ครับผมลูกค้านิดๆหน่อยๆนะครับผมนะเนี่ยครับตรงพลาสติกตัวนี้มันอาจจะอ้าขึ้นนะครับผมนะช่างเลยเอาซิลิโคนยิงไว้ครับผมนะครับ นี่ครับตรงไปตรงมาแน่นอนลูกค้านะครับผมนะครับรับประกันได้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวส่งตัวช่วงล่างด้านล่างดูครับผมคันนี้นะครับผมโช้คแดงเลยดูครับผม นะครับ นี่ท่อเสียเดิมๆครับผมนะยางอะไหล่เดี๋ยวเอามาใส่ให้ครับผม นะครับไม่มียางอะไหล่ก็ดีครับผมนะครับจะได้เห็นช่วงล่างพื้นแผงกระบะด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ผุนะครับผมลูกค้านะครับคัดทรงคัดซีแหนบเหนิบต่างๆดูครับ นะครับสวยครับสภาพดีครับผมนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม นี่ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยครับ นี่นะครับกระบะฮีโร่เลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับรุ่นในตำนานเลยนะครับผมนะสภาพนี้นะครับ พื้นแผงกระบะก็ดูครับผมนะครับสภาพดีอยู่นะครับผมนะอาจจะมีร่องรอยนะครับผมนะถลงถลอกปอกเปิดกันบ้างนะครับผมผ่านการใช้งานมานะครับผมแต่สภาพโดยรวมนะครับผมนะ สวยครับผมนะสภาพโดยรวมดีครับ นะครับผม นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาชัยพีได้เลยนะครับผม นี่ครับให้ดูด้านข้างของตัวรถนะครับผม รอยบุบรอยยิ้มยังไม่มีเลยนะครับผมนะดูครับ สวยมากนะครับเลนไฟท้ายก็สภาพดีครับผมนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมนะไม่มีน้ำขังอยู่ด้านในนะครับผม สวยครับ นะครับนี่กาบแผงกระบะดูครับผม นะครับสีสดๆใหม่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับยางขอบไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะ นี่ดูครับผม นะครับสภาพดีครับผมนะครับมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับรับประกันนะครับลูกค้า นี่ครับล้อแม็กหลังซ้ายนะครับผม นี่ครับตามสภาพครับผมนะครับเดิมๆครับ นะครับกระลงกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมนะรับประกันว่าเดิมหมดทุกอย่างครับผมลูกค้า นี่ดูครับกระทรงกระซีก็สวยหมดสภาพดีนะครับผม นะครับ นี่ดูประตูด้านหลังซ้ายประตูหน้าครับผมนะคิ้วรีดน้ำครับผมดูครับ นี่ดูได้เลยครับผม นะครับถ่ายรีวิวกันให้เห็นกันแบบชัดๆจะๆนะครับผมลูกค้าใกล้ๆนะครับผม นี่ครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับผมนะรับประกันว่าแท้เดิมทุกบานแน่นอนนะครับผม นะครับแผงประตูหลังซ้ายนะครับผม นี่ดูครับ สวยมากนะครับผมนะสภาพดีมากนะครับ นี่บันพงบันพับด้านในเดิมหมดนะครับผม นี่พาผู้เชี่ยวชาญนะครับผมนะดูรถเป็นดูรถออกมาดูรถได้เลยนะครับผมลูกค้านะครับถ้าดูในคลิปแล้วเราไม่มั่นใจไม่เชื่อใจนะครับผม นี่ครับ มาเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าหน่อยครับผม นี่ดูยางขอบครับผมนะสวยมากๆครับผมนะ นะครับไม่ช้ำเลยนะครับผม รถปีสองพันสี่นะครับผมนะราคา สองแสน ไมล์ สามแสนสี่หมื่น โลนะครับผมลูกค้า นะครับแผงประตูก็สวยหมดนะครับสภาพดีนะครับผมนะเดิมๆครับภายในสวยครับผมนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับดูคอนโซลคอนโซลหน้าครับผมนะใหม่เดิมหมดครับผมลูกค้านะครับเบาะก็สวยหมดสภาพดีครับผมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผม นี่ครับดูหัวน็อตฝั่งนี้หน่อยครับผมเป็นไงครับ น็อตไม่ขยับนะครับผมนะครับบานพับเดิมหมดครับ ดูครับ นะครับไม่แกะไม่ขยับนะครับผมลูกค้ารถไม่ช้ำนะครับผมนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับผมนะครับรถไม่เดิมจริงนะครับเราไม่รับเข้ามาเด็ดขาดนะครับผม นี่ดูครับกระจงกระจกมองข้างนะครับผมนะโลโก้โครเมียมต่างๆสวยเดิมหมดนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมนะครับ สนใจนะครับผมนะรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับผมนะโทรมาได้เลยนะครับผม นี่ครับให้ดูซุ้มล้อด้านหน้าซ้ายหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าถ่ายไม่ครบอีก นะครับผม นี่ดูครับผมช่วงลงช่วงล่างนะครับผมนะพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับรุ่นนี้โฉมนี้ครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมลูกค้า นะครับรุ่นปู่รุ่นคุณพ่อนะครับผมนะนี่นะครับตัวข้าวหลามตัดสวยๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับสภาพเป็นไงครับผมเราเห็นพร้อมกันเลยนะครับผมยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันนะครับผมไปครับ มาครับผมมาดูห้องเครื่องกันต่อครับ นี่เป็นไงห้องเครื่องรถปี สองพันสี่ ไมล์ สามแสนสี่หมื่น โลครับผม นะครับถือว่าใช้ได้นะครับผมนะลูกค้านะครับผมไม่ช้ำนะ นะครับผมนี่ฝาทองเลยนะครับผมนะเครื่องยนต์ อี ซู สามจุดศูนย์ Di Turbo ครับผมลูกค้า นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ แรงๆแบบนี้เลยนะครับผม เครื่องเดิมหมดครับผมนะครับสภาพเดิมๆครับผมเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมครับผมนี่นะครับ ดูครับสภาพนะครับผม นะครับเครื่องยนต์ไม่เยิ้มนะครับผมนะน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วซึมนะครับ นี่ดูครับผมนะให้ดูกันชัดๆนะครับผม นะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าผ่านอายุการใช้งานมาเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้า นะครับแต่ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดครับผมนะรับประกันได้เลยนะครับผมนี่ดูครับ ชุดไฟฟงไฟไฟต่างๆนะครับผมนะท่อ เอ บี เอส นะครับผมนี่ เอ บี เอส อยู่นี่ครับผมนะมี เอ บี เอส ให้แล้วด้วยนะครับผมนี่นะครับ ดูครับ แจ่มๆครับผมนะครับฝาทองคันนี้นะครับผม นะครับแต่งสวยมากนะครับผมนะผมเห็นวัยรุ่นเอาไปแต่งนะครับผมนะลูกค้าสวยจริงนะครับผมน็อตบานพับฝากระโปรงครับผมนี่ดูครับ นี่ถ้าดูจากตรงนี้นะครับไม่ใช่รอยแกะนะครับผมลูกค้านะครับถ้าดูจากตรงนี้นะ นี่ครับ ดูครับผม น็อตบังโคลนหน้านะครับผม นะครับมีรอยแกะไหมครับผมนะครับ นะครับสีด้านในต้องบอกเลยครับว่าเป็นสีเดิมหมดนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับผมนะลูกค้า นี่แจ่มเลยนะครับนะที่เหลือดูครับผมนี่ครับเดิมหมดนะครับผมที่เห็นตรงนี้นะครับผมนะร่องรอยรอยถลงถลอกพวกนี้นะครับผมลูกค้านะครับบอกได้เลยว่าเดิมครับผม นะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีแน่นอนนะครับผมนี่ดูแผ่นเพจครับผม นะครับ แน่นๆครับผมนะลูกค้าไม่เคยแกะแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมฐานแบตเตอรี่เป็นไงครับ นะครับสภาพดีนะครับผมนะครับ อาจจะมีร่องรอยเท่านั้นเองนะครับผมนะลูกค้ากระลงกระโหลกซุ้มล้อสวยหมดนะครับผม นี่ดูครับผมนะให้ดูกันชัดๆนะครับ นะครับผมเชื่อได้เลยว่าลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นนี้รถปีนี้รุ่นนี้แบบนี้นะครับผมนะเข้าใจได้เลยนะครับผมนะนะครับผมนะว่าสภาพรถนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ ดูหม้อน้ำครับผม นะครับ สภาพสวยครับผมนะครับหม้อน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมนะไม่มีแตกครับ นะครับผมใบพัดลมพัดลมนะครับผมนะสายพานสภาพดีหมดครับหม้อกรองดูครับผมนะครับลูกใหญ่ๆนะครับผม นะครับชุดแผงหน้านะครับผมนะคันหม้อน้ำบนนะครับผมสภาพนี้เลยนะครับ นี่ดูครับ แจ่มๆครับผมนะครับ มาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับผมนะสวยตรงปกแน่นอนนะครับผม นี่ดูครับผม หัวนงหัวน็อตนะครับผมนะ สภาพดีครับฝากระโปรงหน้าสภาพเป็นไงครับ นี่ฝากระโปรงหน้าสภาพนี้เลยนะครับผมนะลูกค้า เดิมๆครับของแท้แน่นอนนะครับผมฉลากคำตรงคำเตือนอยู่ครบหมดนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับผมนะครับใช้งานต่อได้ครับผมนะครับ นี่ครับหมุดยึดอยู่ครบนะครับผม นะครับรับประกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมสวยนะครับผมสภาพดีครับผมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะกับ D-max สามจุดศูนย์ Di Turbo คันนี้นะครับผมนะลูกค้านะครับสีเป็นสีเทา สีบอลเทาหรือว่าสีเทาดำหรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> นะครับผมก็ไม่ค่อยเซียนรถรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับผมนะมารีวิวให้ดูนะครับผมลูกค้าสนใจโทรหาชายพีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับหรือว่าจะขับรถมาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับผมลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับผมนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ